วันนี้ว่าจะมาดูพาดู Wii นะ ตอนนี้นี่ครับเปิดละ เปิดเครื่องแล้ว ส่วนจอยแพดอยู่นี่ ปึ๊บ มันจะแสดง2จอนะ ปกติผมจะเล่นแค่ตัวจอตัวนี้นะ เดี๋ยวผมพาดูว่ามีอะไรบ้าง จอตัวนี้ก็แสดงอยู่นะ พาเข้าดู เห็นปะ2จอเลย เครื่องอยู่นี่แต่ว่าถ้าเล่นในเนี้ยเล่นได้แต่ไม่ต่อออกจอก็ได้นะ แล้วก็เล่น Wii ได้นะฮาร์ดดิสก์อยู่โน่นเดี๋ยวผมลอง test นี่ให้ดูก่อนถ้าไม่เล่นตัวนี้เสร็จ เห็นปะ ติดทั้งสองอันปึ๊บ ไม่รู้จะเล่นไหนๆเลยในนี้ก็เล่นได้